สวัสดีครับพี่น้องครับห่างหายกันจาก YouTube ไปหลายอย่าเพิ่มลืมกันเด้อพี่น้องไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับผมตอนนี้ผมถ่ายบรรยากาศอยู่ในไต้หวันนะครับผมบรรยากาศที่อ่าหนิงทินกรมาร้องเพลงอยู่ไต้หวันนะครับผมพี่น้องครับ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับผมมาอยู่ไต้หวันนะครับผมบรรยากาศยามแลงๆนะครับผม เดินเล่นนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดนๆได้ลงเทื่อดอกพี่น้องนะครับโดนๆจะได้ลงเทื่อ บ่ค่อยถ่ายจักสิถ่ายอันใดครับอ่าถ่ายในร้านก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์อ่าเพลงจั่งซี้นะครับอ่าก็ลงแต่เรียวนะครับผมฝากติดตาม Facebook ครับผมหนิงทินกรแสงทองนะครับอ่าเป็นเรียวอันนี้เป็นคลิปของ YouTube เดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องครับลงไปถ่ายอันนี้ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ไต้หวันพี่น้องอีกบ่กี่เดือนก็ได้กลับบ้านครับผมจะก็จะไปพักที่เมืองไทยสักหนึ่งเดือนแล้วก็จะเดินทางที่ประเทศฮ่องกงอีกหนึ่งเดือนนะครับผมไปร้องเพลงอยู่ฮ่องกงนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งสักช่วงหนึ่งนะครับนี่ไฟแดงก็ต้องย่างข้ามเด้อพี่น้องประมาณสามสิบวิครับผมไฟแดงนะครับผมไฟแดงที่ประเทศไต้หวันคนไทยหลายนะครับพี่น้องตอนนี้ผมมาเป็นแบบผีน้อยนะครับผม <coughs> ได้คิวมาร้องก็รายได้ก็ก็ดีเติบอยู่พี่น้องนะครับก็หาเบิ่งหาหม้องหาหม้องหาหม้องจั่งใดล่ะม่วนหาประสบการณ์ชีวิตหลายๆหม้องหลายๆประเทศนะครับผมอยู่บ้านก็มีงานครับผมงานร้องงานรำก็มีคือเก่านะครับแต่ว่ามาหาประสบการณ์สักช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับมาเบิ่งนะครับอันนี้รถเมล์เพิ่นนี่ผมป้ายรถเมล์อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมใต้ดินอันนี้ครับสิย่างเบิ่งบรรยากาศนี่รถไฟฟ้านะครับเซเว่นก็มีเหมือนบ้านเรานะครับเบิ่งบรรยากาศนี่อากาศยามแลงๆครับตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะครับอ่าอากาศของไต้หวันพี่น้องตอนนี้ยังหนาวอยู่นะครับผมพี่น้องตอนนี้เมษาตอนนี้เมษาก็ยังหนาวแต่บ้านเราได้ยินข่าวว่าร้อนตับแตกนะครับร้อนแบบตับแตกเลยบรรยากาศเขาคนไทยเขาก็ย่างเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ้านเขานี่ขับรถฝั่งขวาคือประเทศลาวเลยครับ <coughs> ขับรถฝั่งขวา บ้านเขาเอิ้นย้อนศร <laughs> นะครับนี่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมเดินเล่นๆชิวๆตามทางเป็นห้างเป็นหยังน้อยๆมินิมาร์ทน้อยๆนะครับขายอุปกรณ์ไฟฟ้าจั่งซี้นะกล้องจะสั่นนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าเพิ่มลืมกันเด้อพี่น้องทินกร ชาแนล นะครับเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นลานต้นไม้น้อยๆของเขาโอ้โอ้แท้ผมสังเกตมาอยู่นี่โดนเติบสังเกตนี่บ้านเขาบ่เคยมีอุบัติเหตุเลยเด้อพี่น้องสามแยกไฟแดงใหญ่ๆอันนี้ปั๊มปั๊มบ้านเขาพี่น้องปั๊มน้ำมันบ้านเขาอ่าอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกัน <laughs> โดนๆลงเทื่ออ่าฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับผม YouTube ช่องทินกร ชาแนล นะครับพี่น้องผลราคาน้ำมันบ้านเขาจากอันไหนเป็นอันใดบุเขียนแต่เก้าแปดเก้าห้าเก้าสองราคาประมาณนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับผมฝากไปติดตาม Facebook หรือเพจอ่านิ้งทินกรแสงทองนะครับผมพี่น้องผมจะคงลงคลิปเลี้ยวคลิปสั้นให้เบิ่งอยู่นะครับผมฝาก TikTok ผู้นั้นครับทินกรนะครับพี่น้องเอาให้เบิ่งชั่วคราวพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ